สวัสดีครับผมมิสซาคนหากินไกลเขตครับผม มื้อนี้ก็ หลังจากการว่างงานนะครับผม ก็จะได้มาเหลาเบ็ดพี่น้อง นี่ครับก็เหลาแล้วได้ยี่สิบกว่าหลังแล้วพี่น้อง นี่ครับก็ห่างหายไปโดนนะครับ ก็เนื่องจาก บ่ว่างงานนะครับผม งานหลายนะครับ มื้อนี้เราก็จะมาเหลาเบ็ด ไปใส่ไม้เด็ดพี่น้องนะครับมื้อแลง มื้อแลงพาพี่พาน้องไปใส่เบ็ดนะครับผม ไม้เด็ดเลยมื้อแลงนะครับ นี่พี่น้อง ก็จะเอาจักห้าสิบหลังก็พอนะครับ อันนี้ อันนี้คือเหลาให้เพิ่นนะครับ ของเจ้าของกันแล้วแล้วนะพี่น้อง สิพาไปเบิ่งนะครับไม้เด็ดอีหลีนะครับ มื้อแลง ก็ได้เหงื่อ จิ้งหรีดนะครับ ได้เหงื่อจิ้งหรีด ก็ที่ผ่านมาก็ได้ไปใส่อยู่นี่พี่น้องพี่น้อง ก็ได้มื้อละ สิบกว่าโตพี่น้องก็หมานอยู่ นะครับ ก็ บ่ว่างนะครับว่าหั้น ค่า ไปใส่ปุ๋ยแหน่ไป อัดน้ำนาแหน่นะครับก็บ่ได้มีโอกาสว่างถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม นะครับ ก็ได้ไม้ไผ่บ้านนะครับผมเพิ่นเอาไม้ไผ่บ้านมาให้ เพิ่นว่าเราเบ็ดให้แหน่ว่าซั่น มื้อแลงจะพาไปติดตามนะครับติดตามไป มื้อแลงพาไปเบิ่งนะครับจะหมานบ่หมานมื้อแลงนี่ก็รู้กันนะครับผม เราก็จะเป็น เป็นหน้าถ้ำนะครับไปใส่นำหน้าถ้ำเพิ่นนะครับป่าผือ ป่าผือหม้องที่เพิ่นบ่เฮ็ดนานะครับ พี่น้อง <laughs> พี่น้อง ไม้ไผ่บ้านมันก็เหนียวนะครับผม นี่ครับผม ก็จะเป็นป่าผือนะครับผม นี่เป็นคลอง เป็นคลองเป็นป่าผือหมายเด็ดอยู่พี่น้องนะครับเนี่ย ก็ คิดว่า คนจะบ่ทันใส่นะครับแถวนี้ นี่ ป่าบัวป่าผือนะครับไปนี่ อาจจะมีห้อยคนใส่เนี่ยแล้วครับ ก็คิดว่าสิได้อยู่นะครับก็คิดว่าสิหมานอยู่พี่น้องนะ โอ้ปลาตองตาย มันเป็นหยังคือตายพี่น้อง ตายแสดงว่างูกัดมันบ่เหรอ โอ้ย ปลาตองกายน้อยนะครับ หน้าถ้ำนะครับ หน้าแถวนี้เพิ่นจะเฮ็ดหน้าปังพี่น้อง ก็จะไปตามคลองนะครับ ว่าน้ำมันบกคันแท่นาบ่ อันนี้คันแท่นานี่น้ำบ่ทันบกพี่น้อง ก็ล่มจังหน่อยนะครับมันล่มนะครับ อยู่ถ้ำ โอ้ยสุดลูกหูลูกตาเพิ่นก็มาทางตั้งแท่นแท่งน้ำนะครับผมนี่ แท่งน้ำไปมื้อแลงติดตามกันไปครับผม ไม้นี่แล้วพี่น้องนี่ นี่พี่น้อง ก็จะใส่อ้อมไปนี่แหละอ้อมขึ้นไปพี่แหละ นะครับ ไป ไปเบิ่งกันนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็ค่ำพอผมผำนะครับ เขาก็จะไปเสียบเหยื่อนะครับ ฟ้ากำลังตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้อง เหยื่อเขาก็เป็นจิ้งหรีดนะครับ นี่พี่น้อง จิ้งหรีดนะครับ เสียบร้อยนะครับ นี่ครับก็ใส่ไปไม้นี่ครับ ใส่ไปพูนตกฟาก คุณนะครับ ปลาเป็นปลาผือนะครับผมปลาผือแล้วก็ใส่ไปตกปลาเขาพร้อมพี่น้อง ก็จะไปเบิ่งกันนะครับ นี่ครับเริ่มเริ่มจากหลังนี่แหละพี่น้อง ติดตามไปนะครับ ไม้ก็ค่อนข้าง น้ำมันบกพี่น้องนะครับ นี่พี่น้องเขาก็จะเสียบร้อยไว้แบบนี้นะครับ นี่พี่น้อง ไปกันเลย ติดตามกันนะครับว่าจะหมานบ่มื้อแลงนะครับผม เป็นหลังที่สองครับ นี่ครับพี่น้อง โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนอยู่หลายอยู่ นี่ครับ หันนั้น ถือกันพี่น้องตัวบริไทยเบิ่งนะครับ เฝ้าน้ำก้นนั่นยางรอเบียดพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตปลดนะครับ ใส่ใหญ่กว่าปูมือน้อยหนึ่งนะครับ พี่น้อง เราเบิ่งหันตัวงามอยู่นะครับบริไทยให้เบิ่งพี่น้องนะครับ ข้าฝ่าวยางมากพี่น้อง ได้สามตัวแล้วพี่น้อง นี่ครับ หลักฐานอยู่ ตัวนี้ตัวหนึ่ง สามารถสักสองขีดเลยพี่น้อง นี่ครับผม โดนแล้วครับผม ว่ากับตัวไม่ใหญ่ปานใดพี่น้อง พันผักบุ้งนะครับ พันผักบุ้งนะครับ เนาะได้ลุยเอาพี่น้อง อืม นี่ครับผม ส่วนหน้านะครับ ตัวไม่ใหญ่ปานใด แต้มนะครับของรอบ รอบยามที่แรกนะครับ รอบยามกลับบ่หันฟ้าวบ่ได้ไทยพี่น้องเบิ่งนะครับ ขออนุญาตปลดป่านะครับ ครับพี่น้อง ป่านะครับ แบบไม่ใหญ่ปานใดพี่น้องครับ ไปรุ่นกันต่อนะครับพี่น้อง ต่อไป รุ่นไปน้ำกันครับพี่น้องเพื่อนนี่ นั่นนะครับ นี่คือเกาเหยื่อ ตัวครับ ครับว่ามันบ่อยู่ เอ๊ะตัวปลานะครับ ปลาโคน้อยพี่น้อง อยู่บ่ โอเคนะครับใส่นี่นะครับผมมีแต่ใส่นี่ บ่มีใหญ่กว่านี้พี่น้อง เป็นมีอยู่มันบ่กินจะเป็นน้ำหยังก็บ่รู้นะครับใส่บ่เปลี่ยนบ่คือใด ครับขออนุญาตปลดนะครับผม นี่พี่น้องเป็นรอบที่ สองนะครับ อยู่อยู่พี่น้อง เต้าลงปลายัง อยู่อยู่อยู่ นี่พี่น้องเด้อ ผมจะลงเอานะครับ โอ้เป็นปลาดุกพี่น้อง โอ้ปลาคอ อือ เดี๋ยวมันหลุดพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ดอกซ้ำซ้ำเก่านะครับ ขออนุญาตปลดนะครับผม นี่ครับผม ตัวน้อยๆก็กินพี่น้อง เป็นรอบที่สามนะครับยามกลับขึ้นมาพี่น้อง สองแต้มนะครับ ตัวเล็กๆก็กินนะครับซ้ำปูมือนี่แหละพี่น้อง ครับก็ล่อยามอีกรอบนึงก็จะกลับแล้วนะครับ มันเดือกแล้วนะครับผม เนื้อแม่งกับเบิดพอดีพี่น้อง ยามกลับมาล่อยยามไปนี่ก็กู้ขึ้นมาเลยนะครับผม เอา ก็ จะตัดคลิปไว้ซ้ำนี้พี่น้องนะครับ กับรอบล่อกู้กับ กับบ่น่าจะได้หลายนะครับผม คลิปนี้ก็สรุปไว้ซ้ำนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับผม ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ